ก็ตอนแรกที่รู้จักพี่พลนะคะ น่าจะประมาณหลังโควิดประมาณปีสองปีอะนะคะ ตอนนั้นอะช่วงนั้นเขาคริปโตกันใช่ไหมคะแนทก็เทรดกับเขาเหมือนกันก็แกะๆไป ตอนนั้นอะแฟนอะก็เขาก็เปิด YouTube ไปเรื่อยๆแนทก็แค่ฟังตามเขาไป ทีเนี้ยเขาก็เปิดมาเจอคลิปพี่พล ก็ฟังกันอยู่แป๊บหนึ่ง ในความรู้สึกแรกอะคิดว่าพี่คนเนี้ยทำคลิปแปลกมาก ไม่น่าไม่น่าเน้นยอดวิวยอดไลค์เลย เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับนี่เรากำลังฟังคลิปอาจารย์เลคเชอร์ในมหาลัยอยู่หรือเปล่า นะ คือตอนนั้นอ่ะพี่พลทำคลิปเป็น technical มั้งคะแล้วแนทอ่ะไม่รู้เรื่องพวกนี้แนทก็เลยฟังไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนั้นอ่ะคือเราเก็บไว้ในใจว่าเออถ้าแบบ อยากจะรู้เชิงลึกนะต้องเป็นพี่คนนี้แหละ แล้วก็โอเคอันนั้นก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ดูของคลิปไม่ดูคลิปของพี่อีกเลย อืมพอหลังจากที่ครั้งแรกอันนั้นดูไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะหลายปีก่อนแล้วก็จบไปทีนี้พอเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วอ่ะแนทก็ มาดูเรื่อง Forex เหมือนกัน เทรดเองก่อนตอนแรกแล้วก็ดูพวกคลิปฟรีอะไรอย่างเงี้ยใน YouTube ก็กลับมาดูของพี่พลเหมือนกันทีเนี้ยแต่ตอนนั้นอาจจะเน้นดูพวกแบบ ห้องเทรด ICU หรือว่าเป็นคลิปเชิงสัมภาษณ์ นักเรียนอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ทีเนี้ย รู้จักว่าพี่พลอ่ะน่าจะเป็นคน day trade เหมือนกับพี่พลบอกว่าตัวเองผมเทรด day trade เนี้ยค่ะแล้วก็น่าจะแปลว่าเทรดสั้นมั้งตอนนั้นที่เข้าใจค่ะ ตอนตอนนั้นอ่ะคือแฟนแนทอะเรียนกับพี่พลด้วยนะ ประมาณ เขาเรียนคลาสไหนอะเต่าเต่าอะไรเต่าบินหรือเต่าอะไรสักอย่าง แล้ว คือแนทอะเห็นเขาแบบเครียดมากเขาเครียดมากนะพี่พลเพราะว่าเขาบอกว่าคลิปนี้แบบเยอะมากแล้วก็ จะต้องเหมือนเขาสมัครช้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอีกไม่กี่เดือนอะคือเขาต้องแบบคือเขาต้องเรียนแล้วอะคือน่าเครียดตลอดเวลา เนทเขาก็พาแนทไปนั่งร้านกาแฟ ทุกเสาร์เลยไอเราก็เออ ไปนั่งเขาอะทำสิ่งมีประโยชน์ใช่ป่ะแต่เราอะจะมานั่งเล่นเกมก็กระไรอยู่ ไอเราก็เลยแบกหนังสือภาษีไปด้วยไปนั่งอ่านแต่เราก็คิดในใจของเขาดูมีประโยชน์มากกว่าเราอีกว่ะ อันนี้คือที่คิดนะ แต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่ได้สนใจเรื่องเทรดเท่าไหร่ พอผ่านไปประมาณอีกประมาณเขาเริ่ม เขาน่าจะสมัครพี่พลไปประมาณ2 เดือน แล้วแนทอะก็มีปัญหาที่ทำงานหน่อย อยากจะลองทำอย่างอื่นอยากหารายได้อื่นบ้าง แล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าทะเลาะกับหัวหน้าด้วยก็เลยเออเดี๋ยวสมัครเรียนกับพี่พลก่อนละกัน ตอนนั้นก็เลยทักไปหาพี่พลแล้วก็สมัครเรียนตอนแรกเขาก็ห้ามห้ามเน็ตไว้ก่อนเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอะยังไม่เคย เรียนกับพี่พลที่เป็นเรียนสดอะค่ะ เขาก็เขาบอกอย่าพึ่งไหมขอพี่ไปลองเรียนดูก่อนไหมแล้วเป็นยังไงไอ้เราก็บอกว่า เออ ไม่เป็นไรอะ ลงไปเลย เพราะว่าตอนนั้นนะคือเหมือนกับเครียดที่ทำงานแล้วก็ เราก็คิดว่าถ้าเราอะมีเรื่องเทรด forex อะ น่าจะทำให้เราอะเหมือนกับ ลดความเครียดที่ทำงานแล้วก็มาโฟกัสตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าอ่ะสมัครก็สมัครเรียนไปเลย ตอนก่อนที่จะมาฝึกกับพี่พลนะคะคือค่อนข้างมีปัญหาเลยเพราะว่าคือเราอะเทรดก็คือใช้มือถือเทรด เปิดเมื่อไหร่เปิดกราฟมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือต้องเข้าสักออเดอร์นึงแล้วซื้อหรือขายนี่แหละแล้วก็ ตอนนั้นน่ะเขาบอกให้เทรดทองแล้วก็ไปเทรดทองตามเขาแต่ว่าเปิดหลอตไปแบบ0.01อะไรอย่างนี้ตลอดตอนนั้นก็ใส่ไปแค่ประมาณพันบาทอะค่ะได้มา20กว่าเหรียญ ได้มา20กว่าเหรียญเนี่ยก็เทรดไปก็ก็แก๊กแก๊ก ตอนนั้นน่ะคือเหมือนกับว่าใช้วิธีว่าแบบ ถ้ามันขึ้นอ่ะถ้ามันขึ้นไปสูงๆเราก็ขายแต่ว่าพอมันลงเยอะๆนะเราก็แค่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกอ่ะมันเหมือนกับมันก็ให้เราอ่ะพี่พลคือแค่กดมั่วๆอะมันก็เป็นบวกเว้ย ตอนนั้นโหทำไมมันได้ง่ายจังวะ แล้วก็ บางทีอ่ะคือนิดๆหน่อยๆเราก็ปิดใช่ไหมคะจนปั้นขึ้นมาได้ประมาณแบบ70เหรียญ80เหรียญแล้วก็โหได้เยอะเชียร์ขึ้นมาตั้ง4เท่าเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอมันได้มาประมาณ70เหรียญอ่ะ ก็ไม่เคยขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกเลยคือมีมาลบเริ่มลบแล้วก็บวกกลับมาหน่อยลบบวกลบบวกอยู่อย่างเงี้ยเราก็เออไม่น่าจะรอด ทีนี้ <laughs> แฟนเขาก็ยังไม่ได้เรียนกับพี่พลเหมือนกันเขาก็ไปฟังอะไรของเขามาแล้วเขาก็มาแชร์เนี่ยทฤษฎีใหม่ เดี๋ยวทองอะนะขึ้นตลอด เราใส่พอร์ตเยอะหน่อย ใส่ไป1,000เหรียญ แต่เทรด0.01นะไม่ต้องตั้ง stop loss ซื้อกดซื้อไว้ เสร็จแล้วรอ เดี๋ยวมันก็ขึ้น 0.01 เองไม่เป็นไรได้ต้อง1,000เหรียญทองนี่ไม่น่าจะลงถึง1,000เหรียญหรอกพอร์ตไม่แตกแน่นอน เสร็จไอเราก็โอเคตามนั้นเลย1,000เหรียญใส่เข้าไป ใส่ไปใส่ไปประมาณก็ใช้กลยุทธ์นี้นะพี่พลไม่มี stop loss รอมันขึ้นแล้วก็ปิด มีได้กำไรได้มา สวยใส่ไป1,000เหรียญได้มา100เหรียญ120เหรียญดีใจมาก แล้วถึงเวลามันก็ร่วงอ่ะ ร่วงเสร็จก็ขาดทุนเหลือ900 800อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเรารอได้ จนแบบวันหนึ่งเออมันลงมาเยอะแล้วนะ แล้วเราอะใส่เข้าไปอีก 0.01 ดีไหม คือมี 0.01 รออยู่ข้างบน พอมันต่ำลงมาอีกเราก็ 0.01 ลงมาอีก แล้วลงไปอีกเราก็ 0.01 ไปเรื่อยๆ จนประมาณน่าจะประมาณ5ครั้งมั้งกลายเป็น 0.05 <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าผิด แล้ววันนั้นอ่ะพี่พล วันที่ทำอ่ะมันได้เป็นประธานาธิบดีอะไรของมันไม่รู้อ่ะ หนูเปิดพอร์ตขึ้นมาคือกลายเป็นหนูติดลบแบบ500 600เหรียญไปแล้วอ่ะหนูก็เลย อันนั้นก็คือหนึ่งคือพอร์ตติดลบใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นมีปัญหาที่ทำงานด้วย ก็เลยว่าเออ ปิดไป cut loss ไปแล้วก็สมัครเรียนกับพี่พลเลยตอนนั้น ก็คือเหมือนกับว่ามีหลายอย่างมาแล้วก็เลยเออเรียนเรียนไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่งั้นไม่น่ารอดแล้วล่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็หลังจากที่เรียนกับพี่พลก็รู้สึกว่าคือดีขึ้นเยอะมากเหมือนกับว่าเราอะไอสิ่งที่เราคิดว่าเราใช้ในการเทรดได้อะมันพี่พลไม่พูดถึงเลยอย่างเช่นว่าเวลาก่อนที่แนทจะเรียนอะแนทก็จะดูแต่ว่าพวกราคาด้านขวามือใช่ไหมคะว่าเออมันขึ้นไปเยอะหรือยังคือใช้วิธีการเปรียบเทียบราคาเก่ากับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บคือพี่พลไม่มีพูดถึงราคา ด้านขวามือเลยไม่มีพูดถึง exchange rate ไม่มีอะไรเลยไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเลยเหมือนดูกราฟ เน้นแท่งเทียนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า แล้วก็หลังจากที่ พอเรียนเสร็จปุ๊บอะ คือเออมันเห็นพัฒนาการเยอะมากเพราะว่า คืออย่างเวลาเราเสียอะเราก็ไม่ได้เสียเยอะเท่ากับที่เราตอนที่เราได้อะแต่ขณะที่เมื่อก่อนคือได้นิดเดียวแต่ว่าเวลาเสียเสียทีก็คือเสียเยอะกว่าที่ได้มาทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ได้ แล้วก็ win rate ก็ดีขึ้นดีขึ้นแบบเห็นเรายังตกใจตัวเองเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อ <laughs> ก็ แนทอะไม่เคยเรียนกับที่อื่นที่เป็นเสียเงินอะนะคะก็ฟังคลิปใน YouTube เอาอะแต่ว่าคือถึงพอมาเรียนอันเนี้ยเอาจริงๆครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่จ่ายเงินค่าเรียนแพงที่สุดไม่เคยจ่ายอะไรแพงขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าคือพอเหมือนกับเรามาอยู่ในโลกของการที่แบบเราลงทุนอะการเรียนแล้วอะ เออมันไอคลิป YouTube อะแนทไม่ค่อยได้กลับไปฟังแล้วนะไอพวกคลิปฟรีทั้งหลายอะคือรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยมันเป็นความรู้แบบ concept เชิงกว้างแต่ว่าถามว่าเอามาใช้ได้ไหมมันอาจจะต้องแบบเราอาจจะต้อง ศึกษาเชิงลึกลงไปหน่อยอะมันถึงจะเห็นผลเนี่ยถึงจะเห็นกำไรเห็นตัวเงินกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ที่คือการฝึกอะเหมือนกับว่า พอหลังตอนที่มาเรียนกับพี่พลอะแนทก็ไม่ได้ไปเทรด ของจริงเลยนะไม่ได้ไปดูกราฟจริงอะไรเลยก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกใช่ป่ะอย่างหนึ่งที่ได้อะคือรู้สึกว่าตัวเองอะมีวินัยมากขึ้น คือเหมือนกลับมาหลังจากที่ทำงานเสร็จก็ต้องกลับมาทำทำมากทำน้อยก็ขอให้ทำ ฟังคลิปพี่พล ถ้า มีเวลาก็ฟังมากหน่อยไม่มีเวลาก็ฟังน้อยหน่อยแต่ก็ขอให้ได้ฟังเหมือนให้เราแบบอยู่ในเวนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ปัญหาที่เน็ต เจอที่สุดคือเน็ตอะไป copy trade แล้ว copy trade อะคือ ไอเราเทรดตัวเองเราก็เทรดนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่า copy trade อะลงไปเยอะตอนเดือนแรกอะเขาให้มาดีมาก แต่ว่า เดือนต่อไปก็คือแบบขาดทุนขาดทุนแล้วดูแล้วก็น่าจะขาดทุนไปเรื่อยๆก็เลยถอนเงินออกมา แล้วพี่เหมือนฟังคลิปพี่พลอะพี่พลก็บอกว่า ไหนนะแบบพวก copy trade อะไรเงี้ยอย่าไปทำเลย แล้วอย่าไปตามอะไรเงี้ยให้เราอะฝึกเทรดด้วยตัวเองน่าจะดีกว่าอันนี้เนทก็เชื่อนะว่าคือมันก็เหมือนเป็นอาวุธของเราอะเนาะ ว่าพึ่งคนอื่นอะคือรู้สึกเหนื่อยอะเหมือนเราก็ลุ้นนะว่าเขาจะไหวเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันไงเราก็เลยต้องพึ่งเขาก่อน ก็เรื่องเนื้อหาการเรียนการสอนนะคะก็เรียนจากง่ายคือในระดับที่ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานมาเลยอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้พี่พลเริ่มสอนตั้งแต่ basic แล้วก็ค่อยๆ advance ขึ้นไปเรื่อยๆคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยไม่เคยเรียนที่ไหนมาเลยหรือว่าคนที่เคยเรียนที่อื่นมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็มองว่าเรียนได้เหมือนกัน ตรงส่วนของทำการบ้านส่งอะค่ะก็สำคัญตอนแรกอะ ตอนแรกฟังคลิปไปประมาณ2ครั้งแล้วลองทำการบ้านอะ การบ้านแรกอะเน็ตได้ประมาณ 55% แล้วก็ทำใหม่ ก็แปลกดีว่ามันก็เหมือนทำแล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาเอง คือเราก็แค่ทำซ้ำๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ลองคิดตามว่าทำไมตรงนี้เราเสียหน้าทำไมตรงนี้มันได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำไปเรื่อยๆเหมือนแบบแล้วมันจะเร็ว เร็วขึ้นคล่องขึ้นด้วย ทีนี้ว่าเรื่องการตรวจงานแก้ไขสิ่งผิดพลาดอะค่ะอันนี้แนทว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนกับพี่พลเลยเพราะว่าคือบางทีอะตอนที่ช่วงที่ก่อนที่จะเรียนกับพี่พลแล้วเราทำการบ้านไปเรื่อยๆอะเหมือนแบบ คือ win rate มันก็ดีขึ้นแหละแต่มันเหมือนมันก็ยังไม่ที่สุดอะแต่ว่าพอพี่พลดูการบ้านให้แนทอะอันแรกอะคือเหมือนพี่พลชี้มาเลยว่าคนเนี้ยผิดตรงนี้คนนี้ผิดอย่างนี้นะแนทว่าต่อให้เราอะกลับไปเรียนกลับไปดูวิดีโอซ้ำอีกกี่รอบอะบางทีคือเรามองไม่เห็นตัวเองอะ เราก็จะแก้ไม่ถูกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้ทั้งหมดเพียงพอไหมต่อการเทรดเหรอคะแนทว่าพอที่จะทำรายได้ได้ คิดว่าทำได้เลยค่ะ เรียนแล้วฝึกตามได้ไหม ได้คือสมมุติว่าถ้าพี่พลจะไม่จะให้แต่ฟังคลิปอย่างเดียวอะแนทก็ว่าได้แต่ในใจแนทอะแนทอะชอบที่พี่พลอะชี้จุดให้แต่ละคนมากกว่าเพราะว่ามันเป็นของใครของใครของมันแล้วก็อย่างที่ แนทบอกไปว่าคือ บางทีอะพอเราไม่รู้ตัวว่าเราอะทำผิดตรงไหนไงเราต้องไปฟังซ้ำไม่รู้กี่รอบกี่รอบกว่าเราจะรู้ว่าอ๋อฉันผิดตรงนี้อะไรเงี้ยเข้าแท่งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อ้าวเออโน้ตตรงนี้คลิปมันก็มีบอกนะแต่ว่าเหมือนเราก็ลืมไปอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องฟังสักหลายรอบอะกว่าจะเริ่มแบบเข้าเนื้ออะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่แนทคิดนะ บรรยากาศการเรียนกับพี่พลนะคะใช่ตอนแรกคือพอรู้ว่าเรียนตีสี่ก็แบบเออไม่เคยตื่นตีสี่มานานมากแล้วก็ช่วงประมาณ2-3 วีคแรกอะเครียดมากเพราะว่าคือแต่ละคนอะโดนกันเยอะเลยคือไม่มีใครชมเลยไม่มีใครแบบพี่พลชมเลยอะ แล้วแต่ว่าคือรู้สึกว่ามันก็คือเพื่อการพัฒนานะคะ แล้วก็เพื่อนๆในคลาสอะคือน่ารักน่ารักมากเลยอะเหมือนแบบพยายามช่วยกันตอบอะไรเงี้ยแชทคุยเล่นในกลุ่มอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เราแบบอยากจะเทรดต่ออยากจะเวลาถ้าเราพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีคนที่แบบ เขาก็พลาดเหมือนกับเรามีเพื่อนมีคนที่คอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยบรรยากาศ 2-3 week แรกอาจจะเครียดหน่อยแต่ว่าพอ week หลังๆ4 5 6อ่ะมันก็เหมือนเราเริ่มตื่นได้แล้วเริ่มชินแล้วแล้วก็มันก็บรรยากาศมันก็ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าเหมือนแต่ละคนอ่ะคือเขาฝึกมาเขาก็เหมือนทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยกดดันมากแล้วค่ะแล้วเหมือนกับว่ามันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าเออว่าที่เรียนมาน่ะมันเอาไปใช้ได้นะอะไรเงี้ยคือถ้าแบบรู้สึกว่า ถ้ายังเครียดอยู่คืออาจจะเครียดว่าแบบเออกูจะรอดไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆคือมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากค่ะ ตอนฝึกไปแล้วที่คนชอบแซวอะนะคะว่าเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นอย่างเงี้ยก็ ตอนแรกอะไม่เชื่อแต่ว่าพอได้เฮ้ยจริงคือแม้แต่ตัวเราเองอะตอนทำ backtest เรายังตกใจเลยว่าเฮ้ยเอามันไปจริงอะ ตอนที่ทำแรกๆอะนะคะโหตอนที่เราเข้าเมื่อก่อนนี่ไม่มีอะลุ้นลุ้นเหนื่อยมากแต่ตอนเนี้ยคือเหมือนกับ โอเคบางเทรดมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าพอเรามาฝึกแล้วอะมันเหมือนโอกาสที่จะเป็นที่โผล่มาแท่งต่อไปปุ๊บถึง TP เลยอย่างเงี้ยเออมันเจอบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึก happy เออรู้สึกว่าเออการฝึกมามันก็ได้ผลเหมือนกันแฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอออนาคตอะถ้าแบบฝึกได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำงานประจำ ระดับหนึ่งมา ทำมาเทรด forex ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมาก จังหวะการเข้าเทรดพัฒนาขึ้นมากค่ะก็อย่างที่บอกว่าบางทีอ่ะคือเข้าไปปุ๊บแล้ว เป็นแท่งเดียวสองแท่งถึง TP เลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากคือรู้สึกว่าโชคดีที่แบบได้มาเรียนกับพี่พลเป็นคนแรกอ่ะเหมือนกับว่า ถ้าไปเจอกับคนอื่นแล้วแบบ มันต้องมานั่งแก้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นบางคนเพื่อนในคลาสเขาก็เหมือนบ่นๆว่าแบบ เออที่เรียนมามันผิดนะมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาชินแบบนั้นไปแล้วอ่ะ มันก็อาจจะยากหน่อยเงี้ยแต่ว่าเราเหมือนฝึกใหม่อ่ะ เราก็จำอะไรที่มันถูกต้องไปเลยฝึกไปเลยท่าเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า อาจจะเหนื่อยน้อยกว่าเพื่อนด้วยมั้งคิดเอาเองอะนะคะ รู้สึกว่าเวลาเรียนกับ เวลาทำคลิปอะเวลาทำคลิปใน YouTube พี่พลอะไม่เหมือนกันรู้สึกว่าเวลาเรียนพี่พลดุ แล้วก็จริงจังมากแต่ว่าเวลาใน YouTube อะที่เห็นอะคือแบบเออพี่พลดูอารมณ์ดีเนาะ <laughs> ดู friendly จังเลยคุยกับแฟนคลับนี่น่ารักเชียร์พอคุยกับนักเรียนคือแบบ เข้าทำไมตรงนี้อะ ราคาลอยละ <laughs> เข้าทำไม จะขายแท่งที่เท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้แต่สุดท้ายคือถ้าเราเรียนแล้วเราได้ผลลัพธ์อะเราก็จะขอบคุณอาจารย์นี่แหละ ก็ ถ้า สำหรับฝากถึงคนที่ กำลังแบบลังเลอยู่นะ ก็คือที่บอกที่พี่พลบอกว่าเดี๋ยวพี่พลจะเลิกสอนแบบ ดูการบ้านให้ทีละคนแล้วอะคืออยากให้รีบๆมาสมัครเพราะว่าตรงนั้นอะ คือแนทอะรู้สึกเลยว่าคือสิ่งสำคัญสำคัญกว่าแค่การอะฟังคลิปเฉยๆเพราะว่ามันเหมือนย่นระยะเวลาในการที่เราอะจะต้องมานั่งหาว่าฉันทำอะไรผิด คืออาจจะต้องฟังแบบคลิปหลายรอบมากกว่าเราจะรู้ตัวหรือว่า ถึงแล้วพอเราฟังเอาเองเราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหมก็ต้องไปลองอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพี่พลอะ ดูให้อะคือเราก็รู้เลยว่านี่แหละเป็นจุดอ่อนของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะให้รีบรีบมาสมัครแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆค่ะ คือ อันนี้ ในความคิดนะสำหรับคนที่แบบ ไปเรียนตัวก๊อปปี้มาหรือว่าอยากจะดูตัวก๊อปปี้อะแล้วคิดว่าพอก๊อปปี้อะคิดเอาเองว่าราคามันน่าจะแบบ ต่ำลงหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงอะแต่แนทมองว่าถ้า เราอะไปซื้อของที่แบบราคาถูกอะมันก็เราก็จะไม่เห็นค่ามัน เหมือนว่าเราได้คลิปมาแหละ เราก็อาจจะกองมันไว้ก่อนวางมันไว้ก่อนแล้วสุดท้ายเราก็อาจจะลืมไปว่าเราเคยจ่ายเงินเพื่อของแบบนี้มา แล้วก็การที่แบบ อ่า สิ่งสำคัญอะคือโค้ชของเราที่เขาอะคอยอยู่กับเราแล้วคอยเตือนว่าอะไรอย่าทำอะไรไม่ควรทำอย่าเพิ่งไปเทรดเงินจริงนะอย่าเพิ่งฝึกให้ได้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ ขึ้นอยู่กับโค้ชแต่ละคนมันไม่ได้อยู่ในเนื้อหาหรือว่า ในคลิปอะไรแต่ว่าการที่แบบ โค้ชที่มีประสบการณ์อะมันทำให้เรามั่นใจมากกว่าว่าเราอะ จะมีคนพาเราไปถึงฝั่งได้นะอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าจะเรียนแล้วแบบให้ได้ผลจริงๆอะคือต้องรีบฟังแล้วก็รีบฟังคลิปให้จบแล้วก็ทำตามที่พี่พลบอกแล้วก็รีบทำ backtest ก่อน ก่อนที่จะเข้าเรียนจริงๆเพราะว่าถึงเวลาเข้าเรียนแล้วอะในจินตนาการอะนะว่าถ้าเรายังเรียนไม่ ยังฟังคลิปไม่จบอะแล้วไปเรียนอะเวลาอธิบายเวลาพี่พลอธิบายอะไรอะมันจะแบบเหมือนมันไม่เข้าใจ100%อะ ทำให้เราแบบช้ากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเยอะก็ได้เยอะเพื่อนบางคนโหทำไป20กว่าเทรดแหละไอเรายังห้าเทรดอยู่เลย แต่เขาว่าคือเก่งมาก คือเหมือนกับว่า win rate เขาก็สูงกว่าเราอะไรเขาก็ดีกว่าเราไปหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ทำเรื่อยๆอะเนาะ